สวัสดีครับ ผมเด็กชายสายเมืองในหลง วันนี้จะมาล้างมือครับ
ใช้สบู่ก่อน หนึ่งสองอีกอะท่า
หนึ่ง สอง
ท่าสองท่าสาม
สาม
ท่าสี่
สี่
ห้า ชอกชอกหลังนิ้วรู้ชอกหลังนิ้วรู้ ชอกหลังนิ้ว
หลังนิ้ว
เออ หกข้อ
หก
อ้าว เช็ด
เจ็ด
เช็ด
ขอบคุณครับ